ที่เคยสงสารคนที่เคยให้คน คนเหล่านั้นนะคะก็กลับมาให้เขามาช่วยเขา มาเป็นกำลังใจให้เขานางชาติที่แล้วเขาก็คงเคยผูกพัน เคยได้ช่วยนางไว้มั้งคะ นางถึงอยู่ดีๆก็ มาสงสารมา มาสงสารเขาจริงๆเลยแบบถ้าพูดเรื่องนี้ทีไรแล้วแบบเฮ้ยทำไมเขา โดนกระทำขนาดนี้อ่ะ แบบโหแบบสงสารมากๆนางบอกเลยนะนางพูดแต่แรกว่า ทำไมนางสงสารมาก นางเห็นป้าแตนขับรถไปส่งลูกโรงเรียนค่ะ เอฟ ซี ครั้งแรกนางเห็นลูกเขาอ่ะ นางสงสารมากเลย น้องใส่อีโม่งไม่รู้คลิปนี้นานแล้วนะ นางใส่น้องใส่อีโม่งน้องคนเล็กอ่ะ แล้วก็ไปโรงเรียน ป้าไปส่งลูกที่โรงเรียนนะ เอฟ ซี นางเห็นโอ้โห เด็กคนนี้น่าสงสารจังเลยดูน่ารักดูพูดจาอ่อนหวานดี พูดเพราะ ทำไมพ่อกับเขาต้องมาเจออย่างนี้ทำไมครอบครัวเขาต้องมาเจออย่างนี้อะไรเงี้ยแบบ คือตอนนั้นเราก็มองนะบ้านเขาไม่มีอะไรเลยเขามองว่าเขา เขาไม่มีอะไรอ่ะ แล้วพ่อเขาต้องมาโดนใส่ร้ายมันไม่มีความเป็นธรรมมันไม่ มันไม่ยุติธรรมเลยอ่ะ ทำไมเขาต้องเรามองว่าเขาไม่ผิดแน่นอนอ่ะจากอะไรคะ ไม่ใช่เฉพาะเซนส์ของเราหรือจากไพ่นะคะ มันจากแบบพยานนั่นแหละค่ะพยานฝั่งหนึ่งพูดอะไรก็ไม่รู้ค่ะกลับไปกลับมา มันใช้ได้ที่ไหนล่ะ เออ แต่งเป็นนิทานเสื้อสีส้มก็มายัดไว้ใกล้ๆบ้านเขา สุดท้ายเสื้อสีส้มนั้นนะคะกลายเป็นของใครก็ไม่รู้พูดไปทั่วที่ทั่วแดนหาหน่อไม้เอาพาดไว้ในต้นหน่อไม้แล้วมันหล่นลงมาเออน้ำคงพัดไปที่นั่นน้ำพัดอะไรถ้าน้ำพัดนะคุณเห็นเสื้อน้ำพัดไหมคะมันจะดำเป็นขี้โคลนเลย นะคะ มันจะนะคะมันจะดำเป็นขี้โคลนเลยมันไม่ใช่ว่านะคะมันจะมา เป็นสีส้มอยู่อย่างนั้น โว้ย มันเป็นการจัดฉากที่เสื้อนั้นน่ะโยนไว้ยังไม่ถึงเดือนนะคะ เอฟ ซี แต่นะคะมีคนออกมายอมรับหน้าตาเฉย แต่เป็นของเขาแล้วก็แล้วไป เนี่ยทำอะไรแล้วทำใกล้ๆตัวลุงด้วยนะ และที่สำคัญ คนที่ทำให้เหมือนเชื่อมั่นทั่วโลกเชื่อว่าลุงผิดคือพ่อพยานปากเอก ออกมาพูดนะคะโพรงหน่อไม้ไผ่นั่นเอง แล้วก็ผมขอพูดที่นี่ที่เดียวอย่างนั้นอย่างนี้ นะคะนี่แหละตั้งแต่แรกมาแล้วคนคนนี้นี่แหละ นางจึงนะคะ ดูรู้และพวกคุณก็เป็นพวกเดียวเดียวกันหมด แต่ยังดีนะคะที่มีคนเห็นความถูกต้อง ที่มีคนไม่ร่วมมือด้วยกับพวกคุณนะคะ คือยายแตงโม ที่แกยืนยันอยู่ตลอดเวลาว่าเห็นนะคะพี่สาววิ่งหาน้องน่ะตั้งแต่เพลงชาติจบใหม่ๆนี่คือลุงไม่อยู่ ลุงจับคลื่น จี พี เอส อยู่ นี่ไง แล้วจะให้เชื่อใคร ระหว่างพยานที่พูดกลับไปกลับมากับพยานที่พูดคำเดิมตลอดตั้งแต่แรกอะ ตั้งแต่ช่องข่าวไปสัมภาษณ์แกก็พูดคำนี้ จะเชื่อใคร นี่แหละค่ะ เอฟ ซี อืม มันมีอะไรที่พิรุธแล้วนางก็เชื่อนะคะพี่ดอนธนกฤษ พี่ดอนบอกเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นลุงพล แต่ถ้าคนอื่นไม่แน่ทำผิดก็ยอมรับไปเถอะแกพูดอย่างนี้เลยนั่นคือพี่ดอน ก็นะคะอย่าลืมไปสนับสนุนช่องแกด้วยนะคะ เอฟ ซี พี่ดอนน้องเดฟนะคะ ยังชอบแกยังชื่นชอบคนตรงๆอย่างแกอยู่นะคะ เอฟ ซี แล้วแกกล้าพูด ทั้งๆที่แกก็นามสกุลนะคะ ฝ่ายผู้สูญเสียโน่น ไม่ใช่นามสกุลวิภาสักหน่อย แกก็พูดความจริง คุณจะเชื่อใครระหว่างคนที่พูดคำเดิมแล้วตรงอยู่ตลอดเวลากับคนที่พูดกลับไปกลับมา นางเลือกคนที่พูดนะคะตรงๆนะคะแล้วพูดกี่รอบก็ตรง ดีกว่า น่าเชื่อถือกว่า คนที่มันโกหกนะคะมันก็เลยค่ะไม่ตรงแล้วค่ะ นะคะทำให้การก็ต้องเอานะคะโทรศัพท์ถ่ายมาไว้อ่านด้วยนะพวกประเภทนี้ ประมาณนี้ละค่ะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะน้องนางสวัสดีค่ะ ก็ วันนี้พูดแค่นี้ละมั้ง เอฟ ซี สงสาร